สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ รีบกู้ด่วน สอง วัน แปดแสนราย จำกัดแค่ สองจุดสี่ ล้านราย เทคนิคลงให้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้กระแสมาแรงมากนะครับ การกู้เงินของธนาคารออมสินนะครับ นี่แค่ สอง วันนะครับ ผ่านไป แปดแสนรายแล้วนะครับ ซึ่งทางธนาคารจะจำกัดรับลูกค้าเพียง สองจุดสี่ ล้านรายนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง หนึ่งในสาม แล้วนะครับ ท่านต้องรีบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวในคลิปผมจะมีแนะนำเทคนิคที่หลายๆท่านลงแล้วไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชิญรับชมได้เลยครับนายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน เวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น มีผู้ลงทะเบียนยื่นสินเชื่อฉุกเฉินทั้งสิ้น แปดแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย หรือคิดเป็นวงเงินทั้งสิ้น สองจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านบาท แยกเป็นวงเงินกู้อาชีพอิสระจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ราย คิดเป็นวงเงิน ห้าจุดสามสอง พันล้านบาท และเงินกู้สำหรับผู้มีรายได้ประจำ ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามแสนสองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย คิดเป็นวงเงิน หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาท หลังจากประชาชนลงทะเบียนกู้เงินฉุกเฉินไปแล้วธนาคารออมสินจะนัดประชาชนเข้ามาทำสัญญาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยจะให้ประชาชนเข้ามาที่สาขาละไม่เกิน ห้าสิบ คนต่อวัน ซึ่งสาขาของออมสินมีประมาณกว่า หนึ่งพัน แห่ง จะทำสัญญาได้วันละ ห้าหมื่น คน และคาดว่าหากอนุมัติแล้วเสร็จจะเริ่มโอนเงินกู้ล็อตแรกให้ประชาชนในวันที่ แปด พฤษภาคม หกสาม นายชาติชายกล่าวว่าในส่วนของการนัดทำสัญญาทั้งหมดจะพยายามให้แล้วเสร็จภายใน สาม เดือน การปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินให้กลุ่มอาชีพอิสระ และผู้มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จะมีมากถึง สองจุดสี่ ล้านราย ขณะที่ปัจจุบันธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อรายย่อยเพียงปีละ หนึ่ง ล้านรายเท่านั้น ทั้งนี้ประชาชนที่ยื่นกู้เงินฉุกเฉิน หากผ่านการพิจารณาแล้ว หากไม่มีบัญชีของธนาคารออมสินจะต้องเปิดบัญชีใหม่เนื่องจากจะโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารออมสินเท่านั้น เพื่อในอนาคตลูกค้าจะได้นำเงินเข้าบัญชีเพื่อผ่อนชำระได้ทันที ส่วนของประชาชนที่ลงทะเบียนแล้ว ระบบแจ้งว่าไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ รวมถึงกลุ่มที่อยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้ที่มีดอกเบี้ยคงค้างไม่สามารถขอกู้เงินฉุกเฉินดังกล่าวได้ นี่นะครับชัดเจนนะครับว่าสามารถยื่นกู้โดยที่ไม่ต้องมี บัญชีธนาคารออมสินนะครับ สมัครไปก่อนได้นะครับ แล้วพอผ่าน การพิจารณาแล้ว จะต้องเปิดบัญชีใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนลงทะเบียนนี้ลงได้ทันทีนะครับ และเทคนิคการลงให้ผ่านนะครับ ตอนที่ให้ท่านเลือกรายได้ ถ้าท่านเลือกรายได้สามอันแรกนะครับ จะผ่านนะครับ แต่ถ้าเลือก รายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท หรือ เลือกรายได้ สามหมื่น กับอีกหนึ่งบาทเป็นต้นไปนะครับ ท่านจะกู้ไม่ผ่านนะครับ ท่านจะลงทะเบียนไม่สำเร็จ ตรงนี้ก็แนะนำด้วยนะครับ เผื่อท่านใดบอกว่าลงทะเบียนไม่ผ่าน สาเหตุมาจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีสอนวิธีการลงทะเบียนอย่างละเอียดเลยนะครับ อยู่ที่คลิปนี้นะครับ มีลิงก์นะครับ ท่านคลิกเข้าไปดูได้เลย จะเห็นปัญหาเลยนะครับว่าลงยังไงถึงผ่าน ลงยังไงถึงไม่ผ่านนะครับ ให้ไปดูรายละเอียดอีกคลิปหนึ่งนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็สอนการลงแบบละเอียดที่สุด สอนลงจากเว็บจริงนะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าใครเดือดร้อนนะครับ ไปได้เลยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ อย่าช้านะครับ โดยเฉพาะ หนึ่งหมื่น นี้นะครับ ง่ายมาก เท่าที่ผมดูนะครับ ก็ขอให้ทุกคน กู้ผ่านได้เงินใช้ ประทังความเดือดร้อนกับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบนะครับ ช่วยโปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ